ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนบุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กขึ้นมาเลย วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน้าที่ สี่สิบสาม ธงชาติไทยของเรานะคะ เราจะเรียนกัน เกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ และมีธงชาติไทยเป็นเอกลักษณ์ของไทย มีสัญลักษณ์เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าประกอบด้วยสามสีนะคะ ก็คือ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน นะคะ สีแดงก็คือ ความหมายก็คือชาติ สีขาวคือศาสนา และสีน้ำเงินคือพระมหากษัตริย์นะคะ เด็กๆรู้จักความหมายของธงชาติไทยแล้วนะคะ เขาจะให้เด็กๆเขียนตามรอยปะคำว่าธงชาติไทย เด็กๆก็คัดลงไปเลยนะคะ ธงชาติไทย คัดด้วยดินสอเสร็จแล้ว เด็กๆก็ระบายสีภาพให้สวยงาม ให้สมบูรณ์ด้วยก็คือ สีแดงตรงนี้ สีขาวเด็กๆก็ไม่ต้องระบายก็ได้ แล้วก็มาระบายสีน้ำเงินนะคะ ตรงกลางแถบใหญ่ สลับด้วยสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะ เรารักประเทศไทย เมื่อได้ยินเพลงชาติไทย ต้องยืนตรงเคารพธงชาติด้วยนะครับ อ่า เวลาเด็กๆอยู่ที่บ้าน ได้ยินธงชาติไทย เสียงเพลงชาติไทยขึ้นนะคะ เวลาแปดโมงเช้า และก็หกโมงเย็นเนี่ย เด็กๆก็ต้องทำอะไรคะ ยืนตรงเคารพธงชาติด้วยใช่ไหมคะ อ่า เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ส่งผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูชมได้นะคะ และต่อไปเด็กๆก็จะได้เรียนในวิชาต่อไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อเลยค่ะ เด็กๆ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนพัฒนาภาษาไทยเลยนะคะ วันนี้เด็กๆเปิดหนังสือเรียน ไปในหน้าที่ยี่สิบ สิบเก้าค่ะ ยังไม่ถึงยี่สิบ หน้านี้นะคะ เราจะลากเส้นตามรอยปะ วันนี้จะเป็นลากเส้นแบบไหนคะลูก เป็นเส้นเกี่ยวกับ จากขวาไปซ้ายก็คือเส้นตรงนั่นเอง เด็กๆก็จะต้องลากจากขวาไปซ้ายก็คือตรงนี้นะคะลูก แล้วก็ลากไปข้างหน้า ขวาแล้วก็ไปซ้าย เด็กๆก็ฝึกลากไปเลยนะคะ วันนี้ไม่ยากเลยลูก เป็นลากเส้นแบบง่ายๆ เด็กๆลองไปฝึกเขียนกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ ใบงานในวันนี้ก็ให้เด็กๆเตรียมใบงานนะคะที่เป็นรูปภาพธงชาติไทยขึ้นมา เราจะมาทำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือธงชาติไทยก็จะมีทั้งหมดอยู่สามสี จะมีสีแดง ขาวน้ำเงิน สลับกับขาวแดงนะคะตัวอย่างมีข้างบนแล้วให้เด็กๆระบายสีลงไปในธงชาติไทยข้างล่าง ตอนนี้คุณครูก็ระบายสีเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วนะคะ อ่าเด็กๆก็ไประบายสีแล้วก็เพิ่มเติมตรงต้นไม้ตรงนี้ก็ได้นะคะให้สวยงาม ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะก็ส่งผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูได้ค่ะ อ่าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ